ไงเนี่ย
นี่บันไดนี่ไง ใช่ปะ
บันไดเหรอ
เนี่ย มันตึกนี้หรือเปล่าประเด็นน่ะ <laughs> ใช่ใช่ไหม
ใช่
The Live Wires are back and ready to avenge that team wipe.
อ้าว เฮ้ยทำไมกระโดดตกตึกบ่อยจังวะเนี่ย
สวย ล้างป้อมสิครับรอเฮีย
The Socialites are truly influencers this match. They've started our first cash out.
ไม่มีตัวอ้วนนะไม่มี RPG
มาแล้ว
น้ำพี่อยู่ในบ้านกับ
เออ
มาร์ท
ทีมผู้มา
มาระวังหลังนะ
แฟดแบ็กไปแล้ว
มาเข้ามาแล้วมา สองตัวไปสองตัวเดี๋ยว ใจเย็นออกเข้ามาก่อน
The Ultra Rares will need to come back to
เฮีย
timeout.
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่หลบอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
มันสู้ไม่ได้
มันตายแล้วมันตายแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยชุบเพื่อนผมรู้ เลือดกูแดงเนี่ย
สไลด์ แฟดแบ็ก
เออ
The Ultra Rares are back.
เกิด
มาชุบนะ
เออ
Currently running away with it, it's the Vogues. The Vogues are proving to be model contestants as they have started a cash out.
โดดมาแล้วมาโดดมาแล้ว
เอาไปแล้ว
สีส้มเฮีย
ตาย
สวยน้ำ เฮียมันยิงนะมันเจาะแล้วมันเจาะแล้ว
มีโดนตรงกลาง
The Live Wires are placing all of their hopes on their last remaining contestant.
หน้าด้านเกินหน้า ด้านเกิน หน้าด้านเกินสวยหน้าด้านเกินครับเพื่อน
ตาย
เพื่อนก็หน้าด้านเกินไปหรือเปล่า
มาอีกตัวหนึ่ง
Outgoing gas grenade!
ข้างนอก
หน้าด้านเกินไปหรือเปล่า เป็นไงมาร์ท แคมป์อย่างงี้
The Ultra Rares will need to try again. Team wiped.
ชิ วๆ
As you watch these teams battle,
อุ้ยเฮียระเบิด
ตาย
remember that a full team wipe in tournament play isn't just a
สวย มึงหลอนแล้วหลอนละหลอนสไน
เออนำจากข้างนอกสวยสวยสวย
on the scoreboard.
หลอนสไนแล้ว
ต้องย้ายที่แล้วนะ
มันจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใกล้ละ